การขับรถยนต์ที่มีอัตราเร่งที่ดีนะครับ แรงบิดที่ดีแรงม้าที่ดีเนี่ยนะครับจำเป็นมากครับสำหรับคาราวานที่เดินทางในต่างประเทศ เพราะว่าจำเป็นต้องใช้แรงม้าแรงบิดเหล่านั้นนะครับในการแซง ถ้ารถประสิทธิภาพอัตราเร่งในการแซงด้อยและก็ไม่ดีนะครับแซงได้ช้าจะขับและอึดอัดมากนะครับบางครั้งเราต้องการแซงรถที่มีความเร็วที่ก็ไม่ได้เร็วมาก แต่ก็ไม่ได้ช้ามากอยู่ข้างหน้าเรา จังหวะแบบนี้นะครับเจอบ่อยในต่างประเทศ ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆนี่นะครับอัตราเร่งดี เพราะว่าเป็นรถดีเซลเทอร์โบกันหมดละกดปู๊ดเดียวเนี่ยครับสามารถที่จะแซงได้ในระยะสั้นๆ อ่านโค้งได้ขาดตามประสบการณ์ของแต่ละท่านนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ใช้แรงม้าแรงบิดในเรื่องของการไปซิ่งบนท้องถนน ชนิดที่ว่าโอ้โหแช่180 200 ทั้งวี่ทั้งวันไม่ใช่นะครับทางโล่งยาวๆ อาจจะได้เห็นอัตราเร่งในการแซง หรืออาจจะนิ่งๆบนทางด่วนสัก 140 150 เป็นบางช่วงเวลา ก็แค่นั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าโหเราจะไปขับไปแข่งรถกันบนท้องถนนไม่ใช่ครับ อย่าลืมว่าทุกวันในการเดินทางของเราเนี่ยครับมีปลายทาง มีระยะเวลา มีโรงแรม มีอาหารกลางวัน วางไว้เป็นจุดๆ เพราะฉะนั้นเวลาในการเดินทางคาราวานโดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยมันมีระยะทางอันยาวไกลนะครับ เราก็วางเวลาแล้วก็วางร้านอาหารวางโรงแรมไว้ดีอยู่แล้ว ดังนั้นรถยนต์ที่จะเดินทางต้องเป็นรถที่มีประสิทธิภาพดีนะครับ แรงม้าดีแรงบิดดีที่สำคัญต้องอึดต้องเหนียวต้องทนด้วย ไม่ใช่แรงอย่างเดียวนะครับ แรงแล้วก็ไปพังระหว่างทางอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับถ้าแรงแล้วแช่ไม่ได้ ยาวไม่ได้นะครับ ขึ้นเขาดันยาวๆทริปจีนเนี่ยว่ากันทิ้ง 5,000 กว่ากิโล 6,000 กว่ากิโลนะครับ ถึงหมื่นกิโลก็มี เพราะฉะนั้นรถยนต์ต้องเหนียวพอ แรงและก็ต้องเหนียวครับ ในต่างประเทศขับชิดขวา เวลาจะหาจังหวะแซงเราต้องแซงโค้งซ้ายนะครับ ส่วนตัวผมจะป๊อปไฟนะครับปั๊บปั๊บแล้วก็ตีไฟเลี้ยวซ้าย เพื่อให้คนขับที่นั่งอยู่ซ้ายเนี่ยเห็นรถที่จะแซงมาได้ง่ายครับ อันนี้ก็เป็นสูตรของบก.ครับ